ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นช่วง Secret Surprise ค่ะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่เราเปิดโอกาสให้แฟนคลับเนี่ย ได้มาถามคำถามน้องๆกันแบบสดๆ ถึงในสตูดิโอเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงคำถามของแฟนคลับนะคะ วันนี้พี่ออมและพี่ๆทีมงานนะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์มาฝากน้องๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆ นักล่าฝันที่ออกจากบ้านไปแล้วด้วยนะคะ นี่วันนี้น้องๆ ก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆ นะคะ ที่ออกจากบ้านมาด้วย
ไปเที่ยว
ตอนนี้นะคะบรรยากาศในสตูดิโอของเรานี่อบอุ่นมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆ นักล่าฝันทั้ง เจ็ด คนด้วยค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยต้องมี แปด แต่ว่าวันนี้เฟรนชิพไม่สบายเนาะก็เลยมาร่วมอัดรายการกับเราไม่ได้นะคะ ได้เวลาแล้วที่แฟนคลับนะคะ อยากจะถามอะไรน้องๆ หรือว่าเพื่อนข้างหลัง มีอะไรคาใจอยากคุยกับเพื่อนๆ ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ใครเอ่ยทางนี้ถามว่าอะไรคะ อยากรู้สาวในสเปคพี่อ้น เป็นคนยังไงขอ reference ด้วยแบบเป็นดาราก็ได้ใช่ไหมคะ หรือคนในนี้ก็ได้ อ๋อ มา
เออ
จัดมา
เออ ผมชอบผู้หญิงที่ มีเสน่ห์ครับ
อืม
อาจจะแบบไม่ไม่ไม่ต้องสวยแบบสวยมากหรือสวยอะไรเงี้ยแต่คือเห็นแล้วแบบรู้สึกเขามีอะไรครับแบบดูแล้วแบบไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ
ค่ะ
ดูแล้วแบบมีเสน่ห์มีจุดเด่นอะไรบางอย่างที่แบบไม่เหมือนคนอื่นเลยอะไรเงี้ยฮะประมาณเนี้ยฮะ
เออ เช่น เช่นไร โอ้ยดีจังเลยมาเยอะๆ แล้วมีคนช่วย
ก็มีอยู่คนเดียวครับคนนี้แล้วบอกไปแล้วครับอ่าใช่ ก็ ก็ชอบน้องปิ๊กครับ
โอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ <laughs> มาคำถามต่อไปค่ะ เชิญค่ะ
ปู่เต้ครับว่าทำไมตอนอยู่ในบ้านเนี่ยทำไมชอบแบบติดอาการเกานู่นเกานี่อยู่ตลอดเวลาชอบเกา
ปู่เต้ทำไมชอบเกาคะ คันในร่มผ้าหรืออย่างไร
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
เออ
ก็คือว่าคือ
อ่ะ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 
เหมือนเหมือนแพ้อากาศนะครับแพ้อากาศแล้วแบบมันจะเป็นผื่นนะครับแล้วแบบก็คันๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วบางทีก็รู้ตัวนะครับว่าเอ้ยออกกล้องเว้ยอะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็เลยแบบมีมีบางทีก็แบบพอลึกนึกขึ้นได้ก็จะจะหยุดอะไรเงี้ยครับแต่บางทีมันเผลอเลยมันก็ เกาไปเรื่อยๆมันอะไรเงี้ย
อ่าอยากจะให้ secret กว่านั้นให้ปู่เต้โชว์ผื่นให้ดูไหมคะ
โอ้ย ไม่ดี
เห็นแล้วด้วยอ่ะงั้นอันนี้ทางนี้ถามใครคะ ถามน้องเหวยเหวยว่า
อายา
อยากได้ยินเหวยเหวยร้องเพลงเกาหลี
ได้หน่อยอย่าค่ะอย่าอย่าอย่าเพลงอะไรดีอะคะ
เออ อะไรก็ได้ค่ะ
อ่า 내가 주신 파르신 거 그녀와 길을 걷고 아무렇지 않게 그녀와 키스하고 ค่ะ
โอเค
เนื้อมั่วเข้าบ้านไปจำเนื้อไม่ได้แล้วค่ะ
คำถามต่อไปค่ะ เชิญค่ะ
ครับถามยูกิครับถ้าเกิดว่ายูกิได้อยู่จนถึง
ค่ะ
week สุดท้ายครับ อยากจะเรียกเพลงอะไรมาร้องครับ แล้วก็ขอ sample สักท่อนครับ
อ๋อ ถ้ายูกิได้อยู่ถึง week สุดท้ายอยากร้องเพลงอะไร sample ด้วย อืม
ก็อยากร้องเพลง In This Song ค่ะของ Charice
ค่ะ ชาริสค่ะ
ค่ะ
จัดมา
เบาๆนะคะ โอเค Just sing this song and it takes me right back where I belong. 'Cause every day there's a new bridge to cross. ค่ะ
โอเค เสียงเพราะทุกคนเลยเนาะอ่ะ สุดท้ายละ มีอะไรที่อยากจะพูดกับกำลังใจดีๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือว่าแฟนคลับ ทุกทิศทุกทางเลยที่ส่งมาให้เราจนถึงวีคนี้ค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นที่จะขอบคุณนะคะ คือเมื่อกี้พวกเราแอบส่งซิกกันนะคะ วันนี้เป็นวันดี
ใช่
วันเกิดใคร Happy birthday to you Happy birthday to you
เออวันเกิดน้องแววนะคะ
ยัง
อ่าแวว วันเกิดปีนี้อยากได้เป็นอะไรเป็นของขวัญคะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะ เข้ามาในเอฟนี่ก็ถือเป็นของขวัญวันเกิดแล้วด้วย
อืม
มีแบบว่าทุกคนให้กำลังใจพวกเราก็รู้สึกดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะวกกลับมาที่เหวยเหวยจ้ะ
ก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อุ้ยวันนี้คุณแม่มาเชียร์ด้วยคุณพ่อมาเชียร์สวัสดีค่ะ <laughs> คิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะวันนี้ ก็เดี๋ยวจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านเลยนะคะ ที่แบบสอนพวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คน แล้วก็สอนเหวยตั้งแต่อยู่ในบ้านมาแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูสอนมามีประโยชน์กับเรามากค่ะเหวยขอขอขอบคุณคุณครูจริงๆค่ะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง ยี่สิบสาม คนด้วยที่อยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างความทรงจำดีๆด้วยกันมาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่ช่วยเชียร์ไว้ช่วยโหวตไว้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ ที่แบบสนับสนุนเต้มาตลอดนะครับ แบบก็เป็นกำลังใจที่ดีมาตลอดมา แล้วก็ ขอบคุณคนที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับ แฟนคลับนั่นเองครับ ก็แบบ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ แล้วก็เวลาได้รับเสียงเชียร์มันก็จะเหมือนมีกำลังฮึดที่จะสู้กับโจทย์เพลงต่อๆไปอะครับ
กีก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่แบบว่าคอยส่งเสริมกีนะคะ ให้แบบว่ากีอยากเรียนอะไร คุณพ่อคุณแม่ก็จะคอยส่งเสริมตลอด แล้วก็คอยให้กำลังใจให้ความรักให้กีมีกำลังใจที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ แฟนคลับทุกคน ที่คอยให้กำลังใจกีโหวตให้กีแล้วก็ให้ความรักกับกีค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ เพราะว่าเวลากีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย แล้วเห็นป้ายยูกิยูกิ V4 อะไรเงี้ยรู้สึกแบบมีกำลังใจค่ะ รู้สึกซาบซึ้งมากค่ะ ดีใจมากที่แบบเฮ้ยเรามีวันนี้แล้วอะเรามีคนมาเชียร์เราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจมากๆ ต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสกีโดยเฉพาะคุณบอยอรรถพลณบางช้างค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆครับ ที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ผมมาโดยตลอด ก็ เป็นกำลังใจหลักที่สำคัญมากๆ ขอขอบคุณ รายการ ทรูอคาเดมี่แฟนเทเชีย ครับซีซันที่ แปด ขอขอขอบคุณครอบครัวของ ทรูอคาเดมี่แฟนเทเชีย ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยที่ เรียกว่าเต็มร้อยมากๆ การที่พวกพี่ทำเต็มที่พวกเราก็เลยมีกำลังใจในการทำงานเต็มที่เลย ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยที่ ที่คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอด คิดว่ามันคงไม่น่าจะจบเพียงเท่านี้ ผมก็จะพยายาม ทำต่อไปให้มันดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือความรู้สึกของน้องๆทั้ง สี่ คนในวันนี้นะคะ ถึงแม้จะออกจากบ้านมาแล้ว แต่ออมเชื่อว่าเส้นทางล่าฝันของเขายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สุดท้ายในช่วงนี้ออมมีภาพความสุขความทรงจำของน้องๆนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนตรงนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกสักครั้ง เพื่อที่เราจะได้คิดถึงเขาค่ะ
บนทางเดินจะมีอะไร ให้พบเจอ รู้ไว้ว่าเธอ ไม่ได้เจอเธอเพียงผู้เดียว เพราะมีคนนี้ ที่เฝ้ามองเธอ ก้าวเดินไป เมื่อยามที่เหนื่อยใจ ให้เธอ จดจำคำนี้ อดทนเอา ไว้
แล้ววันนี้นะคะเวลาของ Secret of เอ เอฟ แปด by True ก็หมดลงแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้โจทย์เพลงของน้องๆจะเป็นเรื่องของเพลงพี่ทาทานะคะ แล้วก็พี่แมวจิรศักดิ์นั่นเองนะคะ แต่ละเพลงนี้ก็เข้มข้นขับเคี่ยวกันเต็มที่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆทั้ง สิบสอง คนตัวจริงด้วยก็แล้วกันนะคะ ไม่อยากให้ใครออกมาเจอออมเร็วๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันเชียร์แล้วก็ช่วยกันโหวตน้องๆด้วยแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะออมก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราทุกๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือน้องๆ True เอ เอฟ แปด นะคะ ทุกๆคนเลยในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของน้องๆทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ ปรบมือขอบคุณนะคะ โอ้โห น่ารักมากจริงๆนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ รวมถึงผู้สนับสนุนนะคะ ที่น่ารักของเราใจดีของเราทุกๆท่านเลยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ร้านอิ่มสะดวก เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ท วิสดอมคอนโด โครงการคุณภาพจากแมกโนเลีย ผู้นำชีวิตติดสปีด True Move สาม จี Wi-Fi แต่งหน้าโดย บี เอส ซี Cosmetology ทำผมโดยชลาชน และเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำโดย True Coffee สยามสแควร์ซอยสองค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Secret of เอ เอฟ แปด by True แล้วสัปดาห์หน้าวันพุธสามทุ่มตรง กลับมาเจอกันใหม่วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
น